สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับวันนี้จะมานะครับแนะนำในส่วนของ ระบบฟาร์มนะครับผมระบบฟาร์มกันเล็กๆน้อยๆนะก็เดี๋ยวจะมีอะไรมาแนะนำบ้างนะครับก็มาติดตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับก็ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับแล้วก็ขอฝากช่องสำรองช่องใหม่ครับ Plern Zone Gaming นะแล้วก็ Plern Zone ยูไนเต็ดนะครับก็ฝากไปติดตามให้กำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่องเล็กๆนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกม Poke Saga นะครับก็สามารถนะครับติดตามคลิปอื่นๆได้นะครับใน playlist ของ Poke Saga เลยนะอยู่ที่ใต้คลิปก็มีนะครับท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับผมก็ฝากไปให้กำลังใจด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับนะครับระบบฟาร์มเนาะ แน่นอนครับระบบฟาร์มทุกคนก็ เคย ใช้งานนะครับระบบนี้กันแล้วนะ ระบบนี้ก็ไม่มีแล้วมากครับมันเป็นการตกแต่งนะครับสวนเฉยๆนะครับผม ก็หลักๆนะครับก็มาปลูกเบอร์รี่ตรงนี้นะฮะเราก็สามารถปลูกเบอร์รี่ได้นะหมด9ช่องนะ เอาเบอร์รี่ไปใช้ฉากต่อสู้นะเนี่ยเราก็แค่ปลูกเบอร์รี่นะครับไม่มีอะไรมาก ปลูกเบอร์รี่นะอันนี้คือการทำงานมันปกตินะครับแล้วก็ นะครับในส่วนของเอาโปเกมอนนะมาปล่อยได้นะเอาปล่อยได้ผมปล่อยไป5ตัวนะครับก็คือปล่อยปุ๊บเนี่ยมันจะได้ในส่วนของเลเวลนะ แล้วก็ได้ค่าความสนิทนะครับผมสามารถเปลี่ยนได้นะเราจะเอาใครมาลงมาก็ได้นะตรงนี้นะแล้วก็เราสามารถที่จะดูไปเยี่ยมเยียนนะครับเยี่ยมเยือนนะครับเพื่อนฝูงนะครับไปขโมยเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะ ไปดูบ้านคนอื่นเขาเฮ้ยบ้านคนอื่นเขาแต่งยังไงเท่ๆสวยๆอะไรเงี้ยเนี่ยโอ้โหดิ เท่เลยนะครับอ่ะโอเค อ่ะเรายังไม่เน้นแต่งบ้านนะครับ แล้วก็นะครับในส่วนนี้เราสามารถทำจัดฟาร์มได้นะจัดฟาร์มเราสามารถที่จะนำ item ต่างๆไปวางได้นะครับ item ต่างๆนะครับก็มีไล่มาตั้งแต่พวก พื้นดินนะครับพื้นดินเราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะซึ่งนะครับมันจะให้ stat แตกต่างกันไปนะอย่างตัวอย่างเช่นนะผมยกตัวอย่างเฉยๆนะ ดินยอดเยี่ยมนะฮะก็จะให้ส่วนโปเกมอนธาตุดินนะฮะความเสียหายของ skill เพิ่มขึ้น 5% นะครับเราใช้เพชร3,000เพชรในการปลดล็อกเนาะ เราก็ดูแล้วกันว่าเราเน้นสายไหนเนาะเราเน้นสายไหนนะครับ ในส่วนของตุ๊กตานะครับเพียบเลยนะครับมีตั้งแต่ใช้นะครับทองซื้อนะครับมันก็จะมี limit การซื้อด้วยเห็นไหมฮะ 5/5 อะไรประมาณนี้นะครับหรือจะเป็นนะครับตุ๊กตาอื่นๆนะครับอย่างกราเซียนะครับตุ๊กตากราเซีย limit การซื้อได้2ตัวนะครับกราเซียนะครับให้เลือดนะครับ 0.8% ทั้งทีมนะฮะราคาที่298เพชรนะฮะ ระบบฟาร์มเนี่ยเป็นระบบที่เพิ่ม stat ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะ ถ้ามีทุนพอนะครับ เนี่ยหลังๆก็จะได้เยอะ ATK เงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของคำว่าไม่ขายเนี่ยไอ้คำว่าไม่ขายเนี่ยครับมันไม่สามารถหาซื้อได้เนาะนอกจากนะครับได้จากการทำกิจกรรมต่างๆเนาะมันจะมีกิจกรรมมาให้แลกมั่งให้สุ่มมั่งอะไรเงี้ยนะเราก็จะได้ของที่ดีนะครับระดับหนึ่งเลยนะครับเป็นระดับที่แบบว่าเพิ่มค่อนข้างเยอะเห็นไหมฮะยกตัวอย่างเช่นนะครับ โหดๆเลยนะที่ผมเห็นเมื่อกี้แวบๆนะ อย่างเงี้ยก็ได้อย่างนี้เขาโหดโหดพอตัวนะครับอันนี้ได้ ATK 12% เลยนะทั้งทีมเลยนะ โหดมากๆนะครับแต่หายากเหมือนกันนะเนี่ยเราก็ไล่ดูในส่วนของโต๊ะก็มีเห็นไหมฮะในส่วนของโต๊ะก็มีเห็นไหมครับเราก็มาเลือกเอานะครับคือผมไม่ได้แนะนำนะเอางี้ผมแนะนำแล้วกันผมแนะนำนะฮะในส่วนของผู้เล่นหน้าใหม่เริ่มเล่นเนี่ยแนะนำให้ซื้อนะครับไอเทมที่ใช้ทองซื้อได้ก่อนนะซื้อให้หมดเลยนะครับมันก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีทุนเพชรเล็กๆน้อยๆก็ซื้อพวกไอเทมเนี่ยราคาถูกๆเนี่ย200เพชรอย่างเงี้ยเนี่ยเอามาตกแต่งได้มันจะเพิ่ม stat ทั้งทีมนะครับเราก็ไล่ดูนะทีละหัวข้อเลยนะครับว่าอย่างเงี้ยซื้อได้นะครับ5ล้านเนี่ยซื้อโต๊ะตัวนี้ได้นะครับได้ def แต่จะไป def ต้อง 2.9% นะไม่ใช่น้อยๆนะเราก็ไล่ดูก็องค์เก้าอี้นะฮะไล่ดูเอานะครับเนี่ยราคาถูกๆก็มีนะครับ แนะนำให้ซื้อที่เป็นทองก่อนนะครับ ที่เป็นทองที่แบบว่าเราไม่ต้องใช้นะครับเนี่ยเงี้ยใช้ทองซื้อแบบไม่ต้องใช้เพชรนะ ทำให้หมดก่อนแล้วค่อยมาซื้อเพชรที่หลังนะครับอ่ะนี่ก็ไปตกแต่งกันให้สวยงามนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะ อีกสิ่งหนึ่งที่ทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับนี่เราจะเห็นคนนี้เขายืนอยู่คนนี้ก็คือใครนะครับคนนี้ก็คือ ผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยผู้เฝ้าฟาร์มของเรานั่นเองนะครับ ก็เขาเองเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งใน NPC นะครับที่ทำให้พลังนะครับของฟาร์มเราของทีมเราเนี่ยมันสูงขึ้นด้วยนะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่ทำการเพิ่มพลังให้กับทีมเราได้นะครับผมเคยสรุปไปแล้วนะครับประมาณเกือบ50วิธีนะครับในการเพิ่มพลังตัวละครให้มันเก่งขึ้นนะสามารถไปดูได้นะ ในคลิปเดี๋ยวผมแปะในลิงก์ก็ได้นะครับเดี๋ยวไปดูได้อีกทีหนึ่งนะครับอ่ะคุยกับคนเนี้ยนะครับพอเราคุยแบบปุ๊บเนี่ย อันนี้มันจะเป็น NPC ที่เอาไว้ตกแต่งเนาะเนี่ยเราสามารถขยับเขาได้นะครับแต่ว่าเขามีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งนะครับก็คือให้เราออกมาก่อนนะครับให้เราเดินมาหาเขาให้เดินมาหาเขาแล้วกดคุยกับเขานะครับนี่ครับมันจะมีอยู่2อันนะครับ เปลี่ยน skin ย้ายสถานที่นะครับให้เรากดมาที่เปลี่ยน skin จัดฟาร์มนะครับนี่ครับเราสามารถที่จะเปลี่ยน skin ได้เห็นไหมถ้าเกิดเป็นพวก VIP 0น่ะจะเจอคุณลุงคนนี้แหละนะฮะคุณลุงเนี่ยเขาจะมายืนเฝ้าฟาร์มให้เรานะครับแต่ถ้าเกิดว่านะฮะ เรานะครับใช้เพชรนะครับในการเปลี่ยนนะครับ NPC นะครับหรือคนที่มี VIP ที่สูงกว่า0นะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยน NPC ได้ยกตัวอย่างเช่นนะครับน้องผมเขียวๆครับคนนี้นะ เขาชื่อว่าอะไรเขาชื่อมิกุนะฮะเขาใช้นะครับ 6,888 เพชรนะครับในการปลดล็อกแต่ว่า VIP ต้องเป็น VIP 4 นะครับ อันนี้เขาเขียนเลยครับมันจะมี stat นะครับความสามารถนะครับของ NPC ตัวนี้ก็คือขโมยผักนะครับแล้วจะลดโอกาสนะครับ เกิดการต่อสู้ 15% นะครับเลือดบวก 6% นะครับทั้งทีมนะครับผม หรือจะเป็นน้องคนนี้นะครับน้องคนนี้ อิทรอนะครับตัวนี้ก็ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าถ้าโดนขโมยผักเนี่ยจะลดโอกาสนะครับเกิดการต่อสู้ 10% นะครับโปเกมอนทั้งทีมของเราจะเพิ่มนะครับพลังโจมตีทางเวท 5% แล้วก็พลังป้องกันทางเวทอีก 5% นะครับเนี่ยให้ใช้ 5,000 นะครับ888 เพชรในการปลดล็อกเนาะ ส่วนคนนี้นะครับ ชื่อลียะนะครับผม ก็ลดนะครับเวลาในการปลูกนะครับต้นไม้ลง 120 วินาทีนะครับ แล้วก็โปเกมอนทั้งหมดในทีมเนี่ยจะเพิ่มนะครับ ATK 5% Def 5% นะ ก็ 5,888 เนาะ ส่วนนี้ชื่อลินนะครับ ลินนะครับ ลินเป็น VP 4 นะ ก็ปลด 5,888 เพชรนะ อันนี้เขาบอกว่าขโมยผักนะครับ แล้วจะลดโอกาสการเกิดการต่อสู้ 15% นะครับโปเกมอนของเราทั้งหมดจะเพิ่ม speed 5%นะครับ คนนี้นะฮะ ชื่อลอมนะครับ ชื่อแรมหรือชื่อลอมเนี่ยแรมเนาะ อันนี้ใช้ 5,888 เพชรในการปลดล็อก นี่ VIP 1 เองนะ เขาบอกว่าอะไรขโมยผักนะครับ แล้วเราจะลดโอกาสการเกิดการต่อสู้ 15% นะครับโปเกมอนทั้งหมดของเราจะเพิ่ม critical 5% นะครับ ความอึดอีก 5% นะ คนนี้ครับ ชุด maid ผมสีฟ้านะ ชื่อเลมนะครับผม ปลด 5,888 เพชร VIP 1 นะ ถ้าโดนขโมยผักนะ เขาบอกถ้าโดนขโมยผักจะลดโอกาสการเกิดการต่อสู้ 10% นะครับ เขาบอกว่านะครับโปเกมอนของเราทั้งหมดนะครับ ตีโดนบวก 5% หลบหลีกอีก 5% นะ ตีโดนหมายถึงค่าฮิตนะ ทำให้เราตีแม่นขึ้นนั่นเอง สุดท้ายนะครับ สุดท้าย ลูโอนะครับ อันนี้เขาบอกว่าจะเพิ่มโอกาสโจมตีนะครับ เมื่อขโมยผัก 10% นะครับ เพิ่มฮิต 5% เพิ่มค่าหลบหลีก 5% ของโปเกมอนทั้งหมดนะครับ 5,888 เพชรเนาะ นี่ครับ เราก็สามารถที่จะมาทำการนะครับ เปลี่ยน NPC ตรงนี้ได้นะครับ มันจะเพิ่ม stat ให้เราอีกส่วนหนึ่งนะครับ ผมเชื่อเลยว่าหลายคนไม่รู้นะครับ วิธีนี้หลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ หลายคนอาจจะรู้แค่การตกแต่งการเข้ามาปลูกเบอร์รี่ครับ การเข้ามาปล่อยโปเกมอนเพื่อเพิ่ม EXP นะครับ แค่นั้นนะ หลายคนนะครับอาจจะยังไม่รู้ว่า NPC มีความสามารถตรงนี้ด้วยนะสำหรับใครนะครับที่รู้แล้วก็ข้ามผ่านไปได้เลยนะครับ ในนี้ผมมาอธิบายสำหรับคนที่เพิ่งเคยเข้ามาเล่นครั้งแรกนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะไม่รู้นะ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่ามีน้องนะครับอยู่คนหนึ่งเขาสอบถามมาให้ช่วยอธิบายเรื่องฟาร์มให้หน่อย ผมก็มาทำให้ตามคำขอเนาะ โอเคนะครับสำหรับจัดฟาร์มจัดสวน NPC ต่างๆ อุปกรณ์เพิ่มพลังก็จะประมาณนี้นะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะผมกดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็อย่าลืมไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ